ครับ สวัสดีครับเน้อมาพอเลยครับกาดแจมป๋องกลับมาคึกคักเหมือนเก่าแล้วเน้อหลังจากน้ำท่วมวันนั้น ทางเทศบาลลายงาวร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายมาทำความสะอาดประเดี๋ยวนี้เมื่อพุธที่แล้วนะครับเนี่ยบริเวณนี้นะน้ำท่วมหมดเด้อใส่แหน่งใส่ด่างกันนี่หมดนะปล่อยคอของกินของเก่าๆแก่ๆมีหมดเอ้ดอก เออ เนาะ
นี่อันนี้น้อยมันเลยยังมี
โอ้ จะข้านขายจะได้นี่อันเท่าไหร่มัดเท่าไหร่
มัดชาบาท
มัดสาบาทโอ้มัดสาบาทเนาะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาพอกันเนาะ
ขายที่ไหน
อ๋ออันนี้กานี่มัดอะไรเนี่ยนี่หวายอย่างหวาย
มันจะเล่มน้อยไหวผมเล่มน้อย
หวายขมกะ เล่มน้อยมัดอะไรนี่มัดใหญ่นี่
มีไหน เอามาสิบสามมัด
มัดเจ็ดสิบบาท
เออ สองมัดนี่หกสิบก็พอจ้า
เออเนาะ
เออ มันห่างน้อย
ห่างน้อย
มันบอกจะมามีไหนนะแล้วก่อนเนาะ
เออ
อันนี้ไป
โอ้นี่หอยขม
จ้ามัดหกสิบบาท
ฮะ
หกสิบบาทเอาเลยสองมัด
สองอันนี่
เจ้ามัดไหนหกสิบบาท
มัดไหนแล้วหกสิบบาทโอ้นึกว่าสองมัดหกสิบนอเหรอขายได้
อ๋อนี่คงสิบห้าบาท เอาซอยเดี๋ยวเนาะ
เออเอานอเอานอนอนอ เอาสองสองมัดนี่เนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อนอก็เนอะ
ไว้เดี๋ยวรอมาถ่ายชิปก่อคายจ้ะเอาละเอาซอยนะมาถ่ายชิปก่อน
สองมัดสามสิบนอ โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเนอะ ครับซื้อนอนอไหล
อะไรไป
นึกว่าสองมัดนี่หกสิบอีโห
ไว้คมซอยได้
มันน้อยหน่อยได้แล้วครับเนอะนอ นึกว่าสองอันนี้หกสิบอี
โอ้ยเป็นหนังแต่เจ้าเป็นหนังขายมันลอยโบ
โอ้มันอันนี้หวานเนาะเออ
โอ้เจ้าขายมาถ่ายชิปแล้วเอาซอยเดี๋ยวรู้มาถ่ายชิปก็ได้ก่อน
เอาครับ ได้แล้วครับจะได้ยางเนี่ยแหละครับเนื้อเอาไปพอ เอาละได้ละครับเนื้อมาพอดังเพ่เนาะ <laughs> ได้ละนอไร ครับเนาะมาพอเนาะโอ้ บอกพอแล้วเนาะ อะไรจากคาน มีแล้วครับเนอะของมันนี่นะมาซอพอเดินเนอะ โอ้ ถ้าขายม้วนก็วะนี่ อันนี้มาจากไหน เจ้าของนี่แต่เออคนบ้านเฮานี่ว่าทั้งลายปุ่นนี่ฮะ น้าโปนี่เนี่ยคนเดียวแค่ว่าซื้อมา เขาเนี่ยอยู่นะ อยู่บ้านไหนครับนี่ น้ำมาน้ำหนึ่งพูดกันแหละ เออ โอ้จะข้านจะข้านฟังนี่ว่าฟังพูด โอเค เอามาอุดหนุนแม่ค้าเนอะตัวหนอนนี่โลเท่าไหร่ประเดี๋ยวนี้ครับนี่ ประเดี๋ยวตัวหนอนนี่โลเท่าไหร่ครับนี่ ดักแด้เนี่ย
กิโลห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบอ๋อ โอ้นี่มันจะได้ดำขนาดเนาะ นี่ก็เหมือนกันได้ โลห้าโอ้มันไข่ดำเนาะตัวหนอนเด้อตัวด้วงนะมีหมดเด้อประเดี๋ยวนี้นะโอ้ไปพอเด้อ หนอ มาพอนะครับมีคึกคืนอยู่เนอะ ของนะครับของปลาช่วงนี้มีต่อแล้วนะต่อต่อหลวงนะครับเนาะเดี๋ยวโลต่อไหนครับต่อหลวง
อ่ะพันเอสจ้ะ
ต่อหลวงกิโลพันเอ็ดปาตโรนอ
แม่สายยังพันสี่กัน
แม่สายพันสี่นี่พันเอ็ดเออครับเนอะเดี๋ยวเริ่มมาแล้วเนาะ <laughs> ขายม้วนก็ อันนี้บ้านเฮานี่เนาะคนบ้านเฮาวะคนเจ้าของ บ้านอย่างนี้ ฮะ สมนี่นะเออ
จ้าเก้าสิบบาท
ไก่ บ้านพอ อ๋อ น้ำลดละน้ำอิงลดละ ครับเขาจะว่า ลงละ น้ำอิงลดละ น้ำของกันยังตึงๆอยู่เนาะ โอ้เดี๋ยวผมไปวัดทุกคนเด้อ เออได้เนาะ อ๋อ ก๊อกละสาวบาแต่มากอได้
เจ้าก็คั่วอันนี้ดิบอันนี้เกาลัด
อ๋อ เกาลัดโอ้โอ้ อืมเนาะขยักน้ำพริก ต่อเนาะ ครับเริ่มมาหยับเก่าแล้วนะครับเด้อบัดเดี๋ยวนะครับเด้อมาพอ โอ้โหพอเด้อ มีมันเก่ามันหลังนะเด้อบัดเดี๋ยวนะน้ำแห้งละ <laughs> ขายม้วนก็เอาไปเลี้ยง คนคนลาวมานักก็ เศรษฐกิจด้วยเนาะ มันมันเนอะ โอ้ เจ้า มาละนี่นะครับนะพี่น้องทางสปปลาวเนาะ สมาเด้อผมไม่ได้พอเนอะไม่พอทางสภาพนะครับเปิ่นก็เอาเหือมาจอดนี่ครับ อาทิตย์ที่แล้วทางบนเนี่ยมีน้ำขึ้นมาเต็มนี่นะครับเนอะ พี่น้องทางสปปลาวละเอาไปละ โอ้โชคดี <laughs> นะครับเปิ่นจะกลับแล้วนี่นะ วันนี้วันนี้ผมมาขวายนี่ อันนี้รอเขาก็ฟังไปนะก้า โอ้เอาไก่เอาอย่างไปตัว นี่ล้อล้อกับ ฐาน โอ้ นี่ล้อ อัตตา เอาละเอา <laughs> อะอย่างแน่ ป๋าโอ้ป๋า ของใจในครัวเรือนมีมัดเด้อครับเด้อนี่นะ <laughs> เออ ได้ละ นอนอนอ ได้ละเนอ เดี๋ยว สมาร์ทเนอร์เอา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ พอกล้าไม่กล้ายิ้มได้แล้วนะนี่นะเด้อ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 ได้หนอมานี่นี่เด้อเด้อ เดี๋ยวไป ต้มสักหน่อย เอาบำรุงหัวเข่าว่ายิ้มได้ เออ จะได้ขายยัง เออกับฟังพุ่นกัน อ๋อ เออ หล่อลาดดอ โอ้เนี่ยคนคนเท่าไปไหนพักผ่อน พักผ่อนโอ้
เจ้า
โอ้อันนี้นอนจะได้ซื้อมากะ
ซื้อมาสีต้มแล้ว
ตัวไหนมัดเลย
เอาไปขายสาวบาท ต่อได้สิบแปด
อ๋อ อ๋อผมในอันนี้ อันนั้นสิบห้า
นอนดิบไรหน้า
ได้
มันข้ามคืน
อ๋อมันข้ามคืนนะ
กิโลสิบห้า
แต่
นี่
เออมันถึงมัดละสิบห้าเนี่ยถ้ากิโลสองกิโลสามกิโลก็
อันนั้นมันกี่กี่มัด
สองมัด
มาละสิบห้ากับสามสิบ
อืม
อ่าเดี๋ยวมัดหนึ่งกิโลฝ่ายพุ่นเนาะ
เนาะ มันกิโลปลายแล้วเออเดี๋ยวก่อน อ่า เนาะ
แม่เอาอันใด เอาร้อยเดียวเอากันมากันมากัน
ไม่กล้าผลไม้นะโลสี่สิบสามโลร้อยเนอ เนาะ
หน่วยใหญ่นี่เอา
หน่วยใหญ่ๆดอกก็จะมีคึกคืนอยู่เนอะ
ร้อยสามบาทเอาร้อยเดียว
อ่าถ้า เอาละเนาะพอ ตั้งเพศเนี่ยครับมันจะมีขอฝากนอจิมเนอร์ไม่กล้าคนสวย
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายคลิปนี้จะกลับกัน เออนะครับเด้อเนาะเหือจอดเนี่ยครับเด้อเหือ
โอ้จะขายยังล่ะ
โชคล้ำโขงนะครับเนอะวันนั้นผมได้บอกแล้วว่าโชคล้ำโขงมันคืออย่าง คือหมายเลขเหือนะครับมามีกว่าร้อยกว่าล้ำนะนี่นะ พอแล้ว สินค้าร้านค้ามีอยู่นะครับเนอะ ใครจะมานะครับมาจับใจได้อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวน้ำลดแล้วนะครับเนอะตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านแจ่มป๋องนะครับเนอะ นะครับก็มีอยู่เหมือนเก่า นะครับ นี่ผมมาตอนที่มันกาดจะวายนั่นเนอะ โอ้ นะครับโอ้โห อีก จะได้ปะเลี้ยง ขายหมดก็นี่ ขายได้อยู่แต่คนลาวมานั่งอยู่ พี่น้องสปลาวมาอยู่เนาะเออ มาขวายเนี่ย โอ้ สวัสดีครับหวานหวานลูกเขยมาช่วยก็ เออมันดีไปดีบอลเนาะ เออ เออ อ่าปีกไปเอามาไอ้น่ะโอเค อ่าขายหมดเลยนะส่งหมดอ่ะอ่า สุดยอดเด้อ มาขวายแด่วันนี้แน่เด้อ พอแล้ว ผลไม้รากไม้ป่าแห้ง จีนหมูอัตรา ของสด นี่เด้อผลไม้มีหมดนี่นะเด้อ แต่มันมีเหมือนเก่าอยู่นะครับเริ่มคึกคืนแล้วนะครับตลาดแจ่มป๋องมาแอลได้มา จับจ่ายใจสอยได้เนาะโอ้ป่าก็มีเนาะ เนาะ ป่าสดๆนี่นะเนาะ อืม ของกินของใจกะลำมี ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเอาไปส่งฝั่งบนเลยกะ อ่ะ โอ้ ล่ะ สุดยอด <laughs> จะได้
ไล่โฆษณาแบบพดแถวทักษิณกำลัง
เออเนาะ ถ้าจะหู้อยู่กะ
ผู้อยู่
เนาะ โอ้ขายหมดอยู่เนาะเวลานั้นได้ก็มือถือ
มันเอาไปลงน้ำทาไปแก้สินขว้าง
โอ้ลงน้ำทามแล้ว
มาแต่กี้แล้วน่าจำได้อยู่มาแต่มาแต่กี้นากันเวนที่มามาสามคนมาสองคนที่
โอ้จำได้อยู่
จำได้อยู่
เออเออดีแล้วพาดคอ
คนที่เอาคนที่เอาเนี่ย
บ่มา
บ่มา
เออเออ
คนที่มาตัวเนี่ยมามาสองคน
เออเอาพาดคอเนาะเอา
นั่นนี่
เงาะสามร้อย
เราขึ้นไปคือราคาสูง
เนาะโอ้เนาะ มานี่นะ อ่าถ้าถ้า
นี่ขายถูกนะ
ขายถูกได้นี่หอมหอมหอมเตรียมเนอะ
เจ้าหอมเมืองได้เลยเนี่ยเจ้า
อันนี้หอมเมืองบ้านไหนเนี่ย
บ้านจุดกองเนี่ยเจ้า
มาจากป๋องเนี่ย โลแปดสิบบาทอันนี้อันนี้หอม
อันนี้รถไล่เลยเจ้า
สามโลร้อยโอ้มาพอเนอะของถูกเนอะ กาด นัดจุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านจำป๋องเนอะ
แต่แบบคนพะเยามาขาย
เออเป็นคนพายเพ่
นี่หอมเมืองนะเจ้า
นี่หอมเมืองเนาะหอมเมียงนะนี่นะครับไม่ใช่หอมไทยนะ <laughs> มาจากพะเยาเนาะ
พะเยา
ครับโอ้มาช่วยอุดหนุนนะครับเนอะประเดี๋ยวตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาวบ้านจำป๋องนี่
น้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้วมาจับจ่ายใจสอยได้เนอะนะของถูกๆมีที่นี่ที่เดียวเนาะ ครับเอออันนี้ร้านนี้เปิดบ่หมดแล้วเนาะ เออมันมาเนอะ โอ้เนาะ ครับโอ้ ประเดี๋ยวนางเงาะ
เอาเลย
ครับถ้าเรา โอ้เนาะ ไปสังเกตโอ้อันนี้ก็กระลำนี่แกะจากสดๆเลยเนาะนี่นะ <laughs> พอดี
เอ๊ะ
นี่กะหล่ำจากที่ไหนเนี่ยมันไปนะ จีฟ้าเนี่ยอ๋อ จีฟ้าอำเภอเถิงก็นะ เนาะ <laughs> สวัสดีครับเนี่ย เออมาซื้ออย่าง
เนี่ยมาขายของ
เออหมดละ อะไรหมันเนาะ
ได้เจ้าป่าละ
บ่ได้มันนับนักเนี่ย อะไรเดี๋ยวนอนกัน
ปิดแล้วก็
ปิดละบ้านเฮานี่ปิดละ ก็มาขอเว้นเนอะหิงเนาะ มาแต่งเนาะ โอ้มีอยู่เนาะ ขิง มาแต่งสั่ง เออของกินโอ้มีมากมายหลายอย่างแต่นั่นนะพอแต่โอ้ เนาะ ของสดของปีกเนาะ เนาะเสื้อผ้ามือสองมีมัดเนอะ ข้าวโปดข้าวปัง <laughs> ขายมันก็
ได้อยู่เจ้า
เออมันมันเนอะเออมาได้เด้อตลาดเจ้าทปนไทยลาวบ้านจำปองนี่ อยู่สภาพปกติแล้วเนาะค้าขายได้เนาะ โอ้พอละ ปุ่นเนาะเอาจากที่บรรยากาศเนี่ยครับที่ผมมาขวายแล้วเนี่ยพี่น้องตั้งสปลาวมันกลับไปก่อนนะเอาผมจะให้พอบรรยากาศทั่วๆไปเนอะ เอาครับสวัสดีครับฝากกันไปเด้อ